คำอีสานโบราณ ผู้หญิงออกนอกบ้านสิมานท้องนองน้ำตา ออกนอกบ้านบ่เห็นฮอย ไกลฟากดอยกะสิได้ยินเสียง ควายบักเถิกเฒ่าสิตื่นไถ งัวควายสิบ่ยอมกินหญ้าหากินน้ำมันเครื่อง ข้าวสิเกิดอยู่ในเมือง มีแต่เม็ดโจ้โก้ กกใบนั้นหาบ่มี หินสิลอยขึ้นเหนือน้ำ คนเลวทรามสิเป็นใหญ่ ไฟสิไหม้ฮอดน้ำ ลามห้วยฮ่องหนอง เกลือเคยเค็มเหลือฮ้าย สิกลับกลายเป็นของเน่า คนถือศีลสิเป็นบ้า ในสายตาพวกคนโง่ โอมพุทโธสิกลายเป็นปัดโธ่ คนโง่นั้นได้นั่งเมือง